สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับกะสีมาแชร์นะครับ ประสบการณ์ของ เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นคุณพ่อนะครับทาง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เมื่อนั้นโทน เพิ่นนะครับก็ได้โทร มาเล่นน้ำนะครับบัดนี้พอดีเพิ่นก็ได้แชร์ เว้าถึงประสบการณ์นะครับในการเกี่ยวข้าวของเพิ่นสู่ฟังนะครับ ปัญหาของเพิ่นนะครับบัดนี้ มื้อนี้นะครับพี่น้องครับก็เลยสิเอา ปัญหานะครับ ของ เอฟ ซี นะครับคุณพ่อทางศรีสะเกษนะครับ เว้าสู่พี่น้องฟังครับมื้อนี้ ปัญหานะครับก็คือ เอ่อ คุณพ่อนะครับ เพิ่นก็ไปเกี่ยวนะครับเกี่ยวข้าวตามปกตินี่แหละครับพี่น้องครับ บัดเทื่อนี่นะครับ บัดเวลาเขา เพิ่นเต็มอุ้มนะครับพี่น้องครับ ปรากฏว่าเหลืออีกแค่หน้าเดียวครับพี่น้อง อีกแค่หน้าเดียว กะ ว่าสิเอาให้มันหมดนะครับให้มันจบนะครับ เพิ่นก็ได้ ไปเคลียร์ลงนะครับพี่น้องครับ ไปเคลียร์จาก หน้าถังนะครับลงก้นถังนะครับ กะสิเอาอีกหน้าหนึ่งให้มันหมดนะครับ มันจังสิบ่เสียเวลานะครับเพิ่นว่า บัดเทื่อนี้นะครับพี่น้อง พอไปเกี่ยวต่อนะครับกะกะว่าสิเอาหน้านั้นให้หมดนะครับปรากฏว่า สกรูนะครับพี่น้องสกรูท่อทรงเขานะครับ อ่าเฟื่องรูดครับพี่น้องครับ เพราะว่าเขา มันเต็มนะครับมันเต็มแล้วมันบ่มีทางสิไปนะครับ มันก็อัดแน่นนะครับอัดแน่นอยู่ในสกรูนะครับ บัดเทื่อนี่ก็เฮ็ดให้สกรู เฟื่องรูดนะครับ บางเทื่อนะครับ อาจสิเกิดปัญหาหลายกว่าเฟื่องรูดนะครับเพิ่นว่านะครับ อาจสิเป็นท่อทรงเข่านะครับ อาจสิแตกนะครับ คือบ่ก็อาจสิเกิดปัญหาที่ว่ามันหนักกว่านั้นนะครับเป็นเพราะว่า อยากเอาให้มันหมดนะครับภายในรอบนั้นนะครับเพราะว่า เป็นความ เอ่ออย่าบ่อยากเสียเวลานะครับเพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดให้ คุณพ่อ เอฟ ซี นะครับทางด้าน ทางศรีสะเกษครับเพิ่นก็เสียเวลานะครับ ซ่อม เป็นเวลา เป็นมื้อครับพี่น้องครับ แล้วก็เงินไปซื้ออะไหล่นะครับ อะไหล่อีก ก็หลายบาทนะครับพี่น้องครับ ค่าสร้างค่าหยังอีกนะครับ เพิ่นก็เลยนะครับเอามาฝากเตือนพี่น้องนะครับว่า บัดเวลานะครับเขาเต็มอุ้มแล้วนะครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดเขาเต็มอุ้มแล้วมีสัญญาณเตือนนะครับพี่น้องครับ ให้ ให้หยุดนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปปล่อยเขาออกเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่า เสียเวลากลับมาเอาอีกแค่รอบหนึ่งนะครับ มันก็สิดีกว่าเฮาต้องเจอปัญหา แบบคุณพ่อท่านนี้นะครับเพิ่นก็เลยฝาก ความเป็นห่วงนี่นะครับ ฝากบอกชายน้อยนะครับ ให้มาบอกพี่น้องนะครับผู้ที่มีรถเกี่ยวข้าวสู่คนนะครับ เฮายอมเสียเวลานะครับกลับไปเก็บเอา อีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับดีกว่าสิมาเสียเงินค่าอะไรเสียเวลาอีกเป็นมื้อนะครับพี่น้องครับ ก็เป็น ประสบการณ์ ที่บ่ดีของคุณพ่อ เพิ่นนะครับ แต่ว่ามันก็เป็น เอ่อ เรื่องที่ดีนะครับที่เฮายังบ่ทันเจอปัญหานะครับแบบนั้นนะครับ เฮาก็ได้ฮู้ก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อ จาก ทางศรีสะเกษนะครับ ที่เอาประสบการณ์นะครับ มาเว้าสู่ พี่น้องฟังนะครับ ให้เฮาได้ฮู้นะครับฮู้ก่อนนะครับก่อนมันสิเกิดปัญหานะครับ แล้วก็ ปัญหานี่นะครับผมก็บ่เคย ผมก็บ่เคยเจอนะครับแล้วก็ผมก็บ่เคยได้ยินนะครับผมก็มาเพิ่ง ได้ยินจากปากคุณพ่อมื้อนี้นะครับ บัดเทื่อนี้มันก็เลยเฮ็ดให้ผมต้อง ระวังหลายขึ้นนะครับพี่น้องครับ บางเทื่อคุณพ่อเพิ่นว่าอีกหน้าเดียวนะครับแต่ว่าข้าวมันงามมันก็เต็มไวนะครับแค่เฮาไปกวาดลง เฮาไปกวาดลงนี่มันก็สิเกี่ยวได้อีกหลายปานใดนะครับ เฮาก็ยอมเสียเวลานะครับมาเก็บเอา อีกหน้าหนึ่งนะครับ พี่น้องนะครับได้ฟังแล้วนะครับก็ ยอมยอมเสียเวลานะครับเพราะว่า ชายน้อยเองก็เฮ็ดดูคือกันนะครับแบบนี้นะครับ ก็บ่คิดว่ามันสิเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ บาดเทื่อนี่ก็ได้ฮู้แล้วครับพี่น้องครับ ผมก็พยายามบอกลูกน้องนะครับว่า ถ้าเกิด มีเสียงเตือนนะครับ ก็คือว่าให้เฮาเอามาปล่อยก่อนดีกว่านะครับก่อนสิเกิดปัญหา สกรูหลุดนะครับ ก็ สกรูตัวหนึ่งนะครับก็ราคาก็บ่ถูกนะครับพี่น้องครับ ถ้าเฮาซ่อมเองบ่เป็นนะครับ ก็ต้องเสียค่าสร้างนะครับพี่น้อง แล้วก็เสียเวลาที่สำคัญนี่ครับเสียเวลาครับมือหนึ่งนี่ครับถ้าเกิดเฮาไปเกี่ยวข้าวนี่ เฮาต้องได้เงินนะครับพี่น้องครับบ่ต่ำกว่าหมื่นบาทนะครับ ถ้าเกิดข้าวเกี่ยวง่ายนะครับ หรือบ่เฮาถึงเฮาบ่ได้ฮอดหมื่นเฮาก็เฮาก็บ่เสียนะครับเฮาก็เฮาก็ได้อยู่แล้วนะครับ เพียงปัญหาเอ่อ ความขี้คร้านของเฮานะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เอามาบอกพี่น้องนะครับจากประสบการณ์ของคุณพ่อนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่ มีประสบการณ์แบบนี้นะครับก็โทรมาหาชายน้อยได้นะครับแล้วก็ชายน้อยก็สิเอาไปบอกต่อพี่น้องนะครับ เอ่อผู้ที่ มีรถนะครับมีรถใหม่หรือว่ามีมาหลายปีแล้วแต่ยังบ่ทันฮู้นะครับยังบ่ทันเกิดปัญหากับเจ้าของนะครับให้ได้ฮู้ต่อไปนะครับ พี่น้องชาวรถเกี่ยวเฮาก็จังสิได้ ระวังนะครับ ระวังแล้วก็ เฮาก็สิบ่ได้เสียเงิน ซ่อมนะครับแล้วก็สิบ่ได้เสียเวลานะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อ เอฟ ซี ทางศรีสะเกษนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับที่เอาประสบการณ์มาเว้าสู่มาให้มาให้ชายน้อยนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ เอาคลิปนี้นะครับพี่น้องครับก็เป็น เอ่อ คลิปสั้นๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาบอกต่อพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องชาวรถเกี่ยวเฮานะครับ ได้หูถึงปัญหาแบบนี้มันก็มีนะครับพี่น้องครับปัญหามันเกิดได้ทุกอย่างนะครับ เอาคลิปนี้นะครับ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับก็ต้องขอ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเจ้าของนะครับ รถปลาอ่างครับพี่น้องครับ เอาลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ